Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ GPS เส้นทางโฟกัส GPS Cool
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อาทิตย์นี้ช่วงท่องเที่ยว เราเดินทางไปเที่ยวด้วยรูปแบบของกิจกรรมแรลลี่ กับสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งของจังหวัดตราดค่ะ ซึ่งเป็นโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นั่นคือ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เรือนจำชั่วคราว เขาระกำเป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนเขา ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์ อาทิอ่างเก็บน้ำบางระกำซึ่งเป็นพื้นที่โครงการกำลังใจ ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพ ให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ศูนย์แห่งนี้สามารถยกระดับคุณภาพของพืชผักที่ผลิตได้ 16 ชนิด จนได้ใบรับรองมาตรฐาน ระบบการจัดการคุณภาพ การปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช คือปราศจากสารตกค้าง และการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ในผักที่ผลิตได้ ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้า มารับซื้อก่อนรุ่งสางของแต่ละวัน เพื่อนำไปจำหน่ายในท้องตลาด และสหกรณ์ใกล้เคียง มีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำรดแปลงผักภายในศูนย์ จนสามารถลดค่าใช้จ่ายจากน้ำมันเชื้อเพลิงลงได้อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ยังมีฐานเรียนรู้ในการดำเนินชีวิต อาทิ การผลิตน้ำยาอเนกประสงค์ น้ำหมักชีวภาพ เกษตรอินทรีย์ น้ำส้มควันไม้ ปุ๋ยหมักชีวภาพ โดยวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษได้ปรับวิธีคิด ร่วมกันเรียนรู้และสร้างจิตสำนึกโดยเริ่มจากข้างในตนเอง วางแผนชีวิต วางแผนของครอบครัว โดยการใช้เกษตรอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต การลดรายจ่ายภายในครัวเรือน ด้วยการทำเองใช้เองในการดำเนินชีวิตภายหลังพ้นโทษ ไปต่อกันด้วยพิพิธภัณฑ์เมืองตราด ซึ่งใช้อาคารศาลากลางจังหวัดหลังเดิมเป็นพิพิธภัณฑ์ ลักษณะอาคารเป็นเรือนไม้ เสาปูน ยกพื้นใต้ถุนสูง หลังคาทรงปั้นหยา มีความโดดเด่นชวนศึกษา โดยได้รักษาสถาปัตยกรรมรูปแบบเดิมที่ได้สร้างขึ้นนับแต่พุทธศักราช 2465 เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และวิถีชีวิตเมืองตราด รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ ส่งเสริมเผยแพร่มรดกทางศิลปวัฒนธรรมของชาติ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวจัดแสดงเรื่องราวของจังหวัดตราด นับแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และต้นสมัยประวัติศาสตร์ สุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ ช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมถึงเหตุการณ์สำคัญในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆ ในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
TIVCT engine, Power Shift, ESP, Activate Sync.
Sync.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus 1.6 ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะ หายไปไหน1คะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆแต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการเจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำจังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการล่าฝันหรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียนแล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเห็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำว่าชีวิตคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
1 2
Three. 1, 2, 3.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster Hyundai.
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda